Others say this is far worse than
พบกับข่าวด่วน Breaking News กับผมอนัสนินประยุนครับ เกิดเสียงระเบิดหลายจุดในกรุงเตหะรานเมื่อคืนที่ผ่านมาตามรายงานจากสำนักข่าวนุชนิวส์ของทางการอิหร่านนะครับ ระบุว่าเป็นการโจมตีทางอากาศ ขณะที่ระบบป้องกันภัยของทางการอิหร่าน ได้ถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ รายงานจาก Times of Israel ระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีชื่อว่า Nation of Lions ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพอิสราเอล เพื่อโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน โดยระบุว่าอิหร่านมีแร่ยูเรเนียมเสริมสมรรถนะมากพอที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้ภายในเวลาไม่กี่วัน ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาออกแถลงการว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งนี้ และเตือนให้อิหร่านไม่โจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาค ทางด้านสนามบินนานาชาติอิหม่ามโคไมนีในกรุงเตหะราน ถูกสั่งระงับเที่ยวบินทั้งหมดชั่วคราว ส่วนอิสราเอลก็ปิดน่านฟ้าสำหรับการบินเข้าออก และประกาศแนวทางความปลอดภัยระดับสูงสุดในประเทศ ในส่วนของผลกระทบครับ ราคาน้ำมันโลกพุ่งขึ้นทันทีไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกังวลเรื่องเสถียรภาพของเส้นทางพลังงานในตะวันออกกลาง ตลาดหุ้นทั่วโลกเปิดเช้าด้วยแรงเทขาย โดยเฉพาะในตลาดเอเชีย สถานการณ์ยังคงตึงเครียดและน่าจับตาอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความกังวลว่าอาจลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งทางทหารครั้งใหม่ในตะวันออกกลาง ติดตามสถานการณ์นี้ได้อีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ จะมีรายการพิเศษของ White Channel พร้อมกับการสัมภาษณ์สดจากผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางครับ
Ex-government.